Merhaba arkadaşlar วันนี้นะคะก็มาเจอกับจีมอีกแล้วนะคะ ในวิดีโอนี้มาเรียนรู้ภาษาตุรกีระดับ เอ หนึ่ง บทที่หนึ่งนะคะ Ünite bir นะคะ ก็คือตรงนี้เลย Ünite bir นะคะ เราจะเริ่มเรียนกันเลยนะ มีปากกา หาปากกามานะคะ ถ้ามีปากกา หาปากกาหากระดาษมาจดด้วยนะคะ เรียนไปด้วยกันจดไปด้วยกันนะคะ จะได้จำให้แม่นๆนะคะ ไปแล้วพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้ววิ่งเลยค่ะใครยังไม่มีปากกาไม่มีดินสอไม่มีกระดาษนะคะ วิ่งไปหาก่อนเลยมาค่ะในบทนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องของการทักทายการทำความรู้จักก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปเรียนเรื่องของอักษรพยัญชนะแล้วก็สระภาษาตุรกีนะคะ ไปเลย ไปเลยไปเลยมาค่ะ Merhaba นี่นะคะ ตรงนี้เลย Merhaba ก็คือสวัสดีนะคะ Merhaba ออกเสียงค่ะ ออกเสียงด้วยกันเลยค่ะ Merhaba ตัวรอนะคะ ออกเสียงลองฝึกออกเสียงให้ชัดก่อนนะ Merhaba มาจ้ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะปากกามาแล้วอ่ะตรงนี้นะคะ Merhaba Merhaba อันนี้คือออกเสียงแบบชัดเลยนะคะ Mer อ่ะจิมเขียนเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เวลาเขียนจุดข้างล่างแสดงว่ารอเรือเนี่ยออกเสียงนะคะ Mer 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 ha Merhaba Merhaba สวัสดีนะคะ แปลว่าสวัสดี ขออภัยในความลายมือไม่สวยนะคะ ไม่ค่อยคุ้น ไม่ได้เขียนนานแล้วแบบไม่ได้เขียนบนหน้าจอแบบนี้นานแล้วเนาะ Merhaba แปลว่าสวัสดีนะคะ ต่อมาค่ะอ่าแล้วบางคนอาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะแล้วทำไมเวลาพูดกับภาษา กับเจ้าของภาษาเนี่ยเขาไม่ได้ออกเสียงชัดขนาดนี้นะคะ ก็ก็จะออกเสียงเป็น Merhaba Merhaba แบบนี้นะคะ ออกเสียงแบบนี้เลย Merhaba นี่นะคะ เวลาเขาพูดเร็วๆก็ Merhaba Merhaba นะคะ แต่ว่าในกรณีของเรานะคะ เราเป็นนักเรียนใหม่ก็พยายามออกเสียงให้ถูกก่อนเลยแล้วกัน Merhaba เน้นคำชัดๆไปก่อนนะคะ เขาจะได้เข้าใจ แต่ว่าเมื่อเราเนี่ยเอ่อเซียนแล้วระดับหนึ่งนะคะ เราอาจจะไปพูดแบบ Merhaba เหมือนเจ้าของภาษาก็ได้นะคะ แต่เราต้องรู้ที่มาที่ไปก่อนเนาะ ต่อมาค่ะ นี่มาดูเนื้อหาเลย มาดูเนื้อหาเลยนะคะ ลบก่อน ลบที่ผ่านมา เสียงดังหรือเปล่า เสียงดังไหมเวลาลบอ่ามาค่ะเอ่อตรงนี้นะคะ เปิดหน้าให้ชัดอย่างไรอาซูมได้ นี่ชัดแล้วนะคะ Merhaba สวัสดี Ünite bir Ünite อ่านว่า Ünite นะคะ Ünite bir เราจะเรียนเรื่องนี้นะคะ Ünite bir หนึ่งก็คือ bir เดี๋ยวเราได้เรียนนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ เวลาเอ่อจิมพูดภาษาตุรกีอาจจะเร็วไปนิดนึงนะคะ ก็ยังไม่ต้องตกใจเพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราจะได้เรียนนะคะ แต่ว่าฟังไว้ให้ชินไว้ก่อนนะคะ Ünite bir ตรงนี้นะคะ Ünite bir Ünite bir Merhaba สวัสดี A ค่ะ A ก็คือ A A คือ A นะคะ ออกเสียงภาษาตุรกีจะออกเสียงเป็น A A Tanışma ทำความรู้จัก ทำความรู้จัก Selamlaşma ทักทาย การทักทาย ต่อไปในลายมือนะคะ Dilekler การอวยพร Tanışma ออกเสียงพร้อมกันค่ะ Tanışma Selamlaşma Selamlaşma การทักทาย Dilekler การอวยพร Tanışma Selamlaşma Dilekler มีคำว่าอะไรบ้างอ่ามาดูนะคะคำแรกก็คือคำว่า Merhaba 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 ออกเสียงพร้อมกันค่ะ Merhaba แปลว่า สวัสดีนะคะ Merhaba แปลว่าสวัสดี Merhaba ต่อมาค่ะ Günaydın Günaydın นะคะ ถ้าทับเป็นถ้าเขียนให้เขียนเป็นภาษาไทยนะคะสำหรับผู้เริ่มต้นเลยก็คือ Günaydın จริงๆไม่ค่อยอยากจะเขียนเท่าไหร่เลย อยากจะให้ลองฝึกการฟังให้ชินก่อนนะคะ เพราะว่ายังไงในบทต่อไปเนี่ยเราจะเรียนรู้การออกเสียงนะคะอ่ะ Günaydın Günaydın ออกเสียง g นะคะ ตัวนี้ g ตัว u u เสียงเบานะคะ Günaydın Günaydın แปลว่าอะไรคะแปลว่าสวัสดีตอนเช้า ถูกต้องได้ยินบ่อยใช่ไหมในซีรีส์ในหนังหรือว่าแม้แต่คนตุรกีที่เราอยู่สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็จะได้ยินทักทายอยู่แล้วเนาะคนที่นี่เขาจะทักทายกันเป็นปกติ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเที่ยง สวัสดีตอนเย็น สวัสดีอย่างเงี้ยเขาจะพูดเป็นปกตินะคะสำหรับคนไทยเราเนี้ยนะคะก็ก็แบบถามว่าเป็นไงบ้างนะคะ สบายดีไหมกินข้าวหรือยังอะไรอย่างนี้อ่ะสำหรับเขาเขาก็จะทักทายเป็นเวลานะคะ Günaydın เนี่ยปกติเลยได้ยินบ่อยแปลว่าสวัสดีตอนเช้านะคะ Günaydın ตรงนี้แปลว่า สวัสดีตอนเช้าไปได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ Nasılsın Nasılsın คุณเป็นยังไงบ้าง Nasılsın ซิมเขียนไว้ข้างบนนะคะ Nasılsın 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 ออกเสียงยากเปล่า Nasılsın คุณเป็นยังไงบ้าง คุณเป็นยังไงบ้าง ต่อมาค่ะ İyiyim İyiyim İ yi yim İyiyim ฉันสบายดี ฉันสบายดีอ่ะจดไปเลยนะคะ ฉันสบายดี İyiyim ฉันสบายดี ต่อมาค่ะ Nerelisin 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 เขียนตรงนี้นะคะ Ne re Nerelisin? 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 คุณมาจากไหน Nerelisin? คุณมาจากไหนนะคะ คุณเป็นคนที่ไหน คุณเป็นคนชาติอะไรนะคะ Nerelisin? ต่อมาค่ะ Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal เขียนเป็นแบบเอ่อคำอ่านนะคะ Hoş เอ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่นอนเนนสิ นี่ Hoş ต่อมาค่ะ ชา kal Hoşça kal. Hoşça kal นะคะ Hoşça kal แต่ว่าพอพูดเป็นสำเนียงปกติก็คือ Hoşça kal นะคะ แปลว่า ลาก่อน ลาก่อน ต่อมาค่ะ Güle güle. Güle güle. Güle güle ตรงนี้นะคะ Güle güle อ่าได้ยินบ่อยนะคะ Güle güle กอไก่นะคะ อย่าสับสนว่าเป็นคอควายนะกอไก่นะคะ จริงๆ เสียงเกิดเนี่ยมันไม่มีในภาษาไทยนะคะ แต่ใกล้เคียงที่สุดก็คือกอไก่ สังเกตนะคะ กูแลกูแลถ้าเราอ่านแบบแบบที่ซีมเขียนเป็นภาษาไทยเนี่ย ก็จะอ่านเป็นกูแลกูแลใช่ไหมคะ แต่ภาษาตุรกีต้องออกเสียงว่า güle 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 นะคะ ลองลองสิ ลองฟังความแตกต่าง กูแล güle กูแล güle นะคะ gü güle นะคะแต่ว่าลาก่อน bye bye นะคะ ลาก่อนคำว่า hoşça kal ก็จะทางการกว่าคำว่า güle güle นะคะ Memnun oldum. Memnun oldum. Mem ปิดปากนะคะ Memnun oldum. Memnun oldum นะคะ ออกเป็น Memnun oldum. Memnun oldum. Memnun oldum. ถ้าอ่านแบบช้าๆนะคะ Memnun oldum. Memnun oldum แต่อ่านแบบเร็วๆ Memnun oldum. Memnun oldum แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ฉันยินดีที่ได้รู้จักนะ ยินดี ที่ได้ รู้จัก Memnun oldum ออกออกเสียงนะคะ เวลาที่ซิมอ่านเนี่ย ทุกคนก็ฝึกออกเสียงไปด้วยนะคะ จะได้ออกเสียงชัดๆนะ ต่อมาค่ะ Teşekkür ederim Teşekkür ederim Teşekkür ederim Teşek ตรงนี้นะคะ Teşek ใช้ตัวนี้นะคะ เช็ค คือตัวรอเรือใส่ซีมใส่จุดให้เขาให้ออกเสียงนะคะ คือต่อมาค่ะ ederim ตรงนี้ e d rim Teşekkür ederim แปลว่าขอบคุณ Teşekkür ederim อันนี้ใช้บ่อยนะคะ Teşekkür ederim แปลว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ก็จะย้ำบ่อยๆนะคะ กลัวว่าบางคนที่ยังไม่มีพื้นฐานอาจจะตามไม่ทันสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาเรียนแล้วพอมีพื้นฐานอยู่แล้วนะคะสำหรับการทักทายเนี่ยโอ้คำนี้ฉันรู้อยู่แล้วก็เลื่อนไปได้เลยนะ เลื่อนไปได้เลยแบบเอาให้เร็วเลยนะคะ ได้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงค่อยไปเรียนเนื้อหาที่เรายังไม่รู้นะคะ แต่ว่าจิมก็จะพยายามสอนให้ละเอียดแบบนี้ เพราะว่านักเรียนที่เข้ามาเรียนก็บางคนก็เป็นคนที่ไม่มีพื้นฐานเลย ไม่เคยอาศัยอยู่ที่ตุรกีเลย แล้วก็เริ่มเรียนตั้งแต่ศูนย์ เพราะฉะนั้น เพราะว่าหนังเอ่อเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องนี้สิเนื้อหาที่เราเรียนก็คือเนื้อเนื้อหาภาษาตุรกีระดับ เอ หนึ่ง สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ ก็จะต้องเริ่มเรียนแบบนี้แหละนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมา Clear all drawings ลบไปทั้งหมดนะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้มีอะไรบ้างอ่ะฝั่งนี้ Senin adın ne? Senin ขออนุญาตเขียนนะ Senin ตรงนี้นะคะ Senin ตรงนี้ adın ne? Senin adın ne? Senin adın ne? บางทีอาจจะได้ยินเสียงว่าเนหรือเนนะคะ คือนี่ Senin adın ne? Senin adın ne? คุณชื่ออะไรนะคะ คุณชื่ออะไร คุณชื่อ อะไร ต่อมาคำตอบก็คือ Benim adım ชื่อของฉันคือ Benim Benim adım โอ้โอเปลี่ยนนิดหนึ่งอ่ะมองไม่ค่อย Benim adım นะคะ ชื่อของฉันนะคะ Benim adım แปลว่า ชื่อ ของ ฉัน ชื่อของฉัน Benim adım ชื่อของฉัน เขาบอกว่าชื่ออาลี เราก็เติมไปได้เลยนะคะ ชื่อของเราคืออะไร เราจะบอกว่า ชื่อของฉันคือนะคะ ตัวอย่างเช่น Benim adım Zim ก็ใส่ไปเลยนะคะ Benim adım Zim บอกเลย เราบอกชื่อของเราไปเลยนะคะ ตรงนี้เปลี่ยนจากคำว่าอาลีเป็นชื่อของเรานะคะ Benim adım Zim ฉันชื่อซีม ชื่อของฉันคือซีมนะคะ ต่อมาคำนี้นะคะ Nasılsın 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 เมื่อกี้เจอแล้วนะคะ เมื่อกี้แปลว่าอะไรจำได้หรือเปล่าอ่าลองดูซิจดกันหรือเปล่าเนี่ย เรียน <laughs> จดกันหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าจำกันได้หรือเปล่าจำได้ด้วยเก่งมากค่ะ Nasılsın แปลว่า คุณเป็นยังไงบ้าง คุณเป็นยังไงบ้าง คุณเป็นอย่างไง หรือว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะคำตอบเขาก็ตอบว่า Teşekkür ederim แปลว่า ขอบคุณถูกต้องค่ะ Teşekkür ederim İyiyim ฉันสบายดี Teşekkür ederim แปลว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจอแล้วนะคะเมื่อกี้นี่ Teşekkür ederim คำนี้นะคะ แปลว่า ขอบคุณหรือจิมเขียนตรงนี้นะคะ ขอบคุณ İyiyim ฉันสบายดี ฉันสบายดีอืมต่อมาคำถามต่อมา Nerelisin Nerelisin คุณมาจากไหน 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 ออกเสียงด้วยค่ะ Nerelisin คุณมาจากไหน ถ้ายังไม่แน่ใจ โอ้ย ได้ยินไม่ค่อยชัดเอามาเขียนให้ค่ะ Nerelisin? คุณมาจากไหน หรือว่าคุณมาคุณเป็นคนประเทศอะไรนะคะ Nerelisin? Japonyalıyım. Japonyalıyım. ฉันเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ Japon Japon Japonyalıyım Japonyalıyım ฉัน มาจาก ญี่ปุ่น หรือว่าฉันเป็นคนญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ฉันเป็นคนญี่ปุ่น เป็นคน ญี่ปุ่น คราวนี้เราเป็นคนไทยเราจะพูดว่ายังไงเอ่ยอ่าติ๊กตักติ๊กตัก เราจะพูดว่าอะไรคะ ไทย Land Thailand ต้องมีตัว D ด้วยนะ ออกเสียง D ด้วย Thailand Thailand หรือ yım อ่าก็คือฉันเป็นคนไทย ตัว D นะคะตัวนี้ คือยังไงทำไมจิมถึงบอกว่าต้องออกเสียงดีด้วย เพราะว่าบางทีตัวจิมเองเนี่ยนะคะ เวลาพูดจิมก็จะพูดว่า Taylandlıyım Thailand โดยที่ไม่มีตัว D นะคะ ลืมไปอ่ะ Taylandlıyım Taylandlıyım แปลว่าฉันเป็นคนไทยหรือว่าฉันมาจากประเทศไทยนะคะ Memnun oldum Memnun oldum แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จัก ยินดี ที่ได้ รู้จัก Ben de memnun oldum Memnun oldum เหมือนกันเลยนะคะแปลว่ายินดีที่ได้รู้จักนะคะ ส่วนคำว่า ben de ben คำนี้นะคะ แปลว่าฉัน ออกเสียงว่า ben คำว่า de ตรงนี้นะคะอ่าคำนี้จริงๆมันมีหลายความหมายนะคะ แต่ว่าในประโยคนี้แปลว่า เช่นกันนะคะ เช่นกัน ออกเสียงว่า de Ben de Ben de memnun oldum ตรงนี้นะคะ Ben de memnun oldum ฉันก็ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะคะ ต่อไป Hoşça kal Hoşça kal ลาก่อนนะคะ Güle güle ก็แปลว่าลาก่อนเหมือนกันนะคะ